สวัสดีครับ พากย์ส่อหล่อมาแล้ว วันนี้มีข่าวดีมาบอกแก่แฟนบอลชาวไทย มาดามแป้งหรือคุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ติดต่อนักเตะลูกครึ่งไทยเวลส์สังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อมาร่วมทัพลุยศึกเอเชียนคัพ 2025 เป้าหมายคือไปฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี มาดามแป้ง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ติดต่อทาบทาม Silva Mexes กองหน้าลูกครึ่งไทยเวลส์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี หลังมีภารกิจสำคัญเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนปีนี้ ขณะนี้ได้ประสานไปยังตัวนักเตะเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้น Silva Mexes และครอบครัวของน้องตอบรับแล้ว พร้อมมาร่วมทัพเข้าแคมป์กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ หลังครอบครัวมีโปรแกรมเดินทางมายังประเทศไทยพอดีในช่วงเวลาดังกล่าว รวมถึงการดำเนินการในเรื่องเอกสารส่วนตัว ซึ่งทางมาดามแป้งอำนวยความสะดวกและดูแลอย่างเต็มที่ ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี จะจับฉลากแบ่งสายในวันที่ 23 มกราคมนี้ ก่อนทำการแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนที่จะถึงนี้เช่นกัน หลักการแข่งขันในรอบนี้จะคัดเอา 8 ทีมสุดท้ายได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2525 ที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ 5 ถึง 27 พฤศจิกายนปลายปีนี้ มารู้จักน้อง Silva Mexes น้อง Silva Mexes มีอายุ 15 ปี เป็นลูกครึ่งไทยเวลส์ มีคุณแม่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ ซึ่งเกิดอยู่ที่นครสวรรค์ และมีพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลชื่อดังโรเบิร์ต เอิร์นชอว์ ซึ่งเคยค้าแข้งให้กับสโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ หรือเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ฟอเรสต์ ดาร์บี้เคาน์ตี้ รวมถึงนอริช และเคยเล่นให้กับทีมชาติเวลส์ด้วย น้องซิลวานี้ได้สายเลือดคุณพ่อมาเต็มๆเลย มาดูฟอร์มและลีลาการเล่นของน้องไปพลางๆก่อน เพื่อดูว่าทักษะและความพลิ้วไหวนั้นเป็นอย่างไร น้องเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของอิปสวิชทาวน์ ก่อนที่จะได้รับความสนใจจากทางแมนยู ดึงเข้ามาร่วมทัพเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยฟอร์มการเล่นและชื่อเสียงในขณะนี้ คาดว่าฝีเท้าคงไม่ธรรมดาแน่ ดังนั้นการมาร่วมแคมป์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครั้งนี้ ต้องโชว์ฟอร์มให้เข้าตาทีมงานของโค้ชจเด็ด มีลาภ ถึงจะได้ร่วมทัพและเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยให้น้องโชว์ฟอร์มให้เข้าตาทีมงานสตาฟโค้ชฟุตบอลไทย และได้ร่วมทัพไปสู้ศึกในเอเชียนคัพปี 2025 ต่อไป ถ้าน้องพัฒนาต่อไปและมีฝีเท้าดีพอ โอกาสข้างหน้าในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นก็เปิดกว้างอยู่เสมอ ขอเป็นกำลังใจให้น้องพัฒนาฝีเท้าต่อไป จนสามารถขึ้นชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้จงได้ ไปดูลีลาบางช่วงบางตอนและความสามารถทักษะของน้องได้เลยครับผม